พากย์ไทยก็ตลกด้วยค่ะ เราจำ keyword น้อง Marshmallow พูดได้เลย
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้เลยนะยายแกพี่ว่าน่ะมีเมียแล้วก็ลูกสี่แล้วนะ เดี๋ยวก็กลายเป็นชู้หรอก
ชอบเสียงผอ.มากหล่อ
อ่า
หล่อมาก พากย์ก็ตลกมาก ฮารุฮากิคุงก็เหมือนมาก อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับผอ.ยกความดีความชอบให้พี่ปลายอีกแล้วนะฮะเช่นเคยให้เสียงผอ.มาได้ขนาดนี้ทำให้เขาตกหลุมรักนี่
จริงค่ะพี่ปายพากย์ดีมาก
ดีมากจริงๆเคารพมากนะบทฮารุอากินี่แหกปากกันทั้งเรื่องอ่ะพีเตอร์
ใช่ค่ะ แบบพากย์กันดีมากจริง ๆ ค่ะ ทีมพากย์ไทยแบบทำแบบดีมาก ๆ เลยค่ะ เขาขอพูดกันเรื่องแบบเสียงนิวโดคุงสักหน่อยอะค่ะ
ครับ
เราเห็นทางทีมพากย์บอกว่าเขาพากย์ real time อะค่ะ เหมือนแบบ คือตอนแรกเขาพากย์เหมือนแบบประมาณตัวประกอบนิดหน่อยอะค่ะ พอคน feedback ว่านิวโดคุงอะเขาบทเด่นนะ ทีมพากย์เขาก็ปรับมาพากย์แบบดีขึ้นน่ะค่ะ เราประทับใจมากเลย คือแบบรักพากย์ไทยมากจริง ๆ ค่ะ อนิเมะพากย์ไทยดีมาก ๆ แล้วนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจมาดูพากย์ไทยกันเยอะ ๆ ด้วย แล้วคนที่ตามพากย์ไทยตลอดอยู่
ครับผม